วันนี้มาในคอนเซปต์รวบตึง คือวันนี้ไม่ได้จะมารีวิวนะคะ คือจะมาเล่าให้ฟังกันนะคะ เรื่องอะไร เรื่องประสบการณ์การฉีดโบท็อกซ์นั่นเองนะคะ โบท็อกซ์หน้าเรียวเนาะ ก็คือเป็น จะบอกว่าการฉีดเนี่ยเป็นการฉีดครั้งแรกในชีวิตของต้องเลยเนาะ คือแบบเกิดมาไม่เคยฉีดอะไรอะไรอย่างเงี้ย คือตอนแรกจะบอกไปก่อน เท้าความไปแต่ก่อนก่อน คือเราก็คิดว่าแบบ เฮ้ยหน้าเรามันไม่ได้บานอะไรใช่ไหม ก็คือแบบ ด้วยความที่เป็นตัวคนตัวเล็กก็เลยคิดว่ามันก็คงไม่ได้บานอะไรมากมั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะแบบ เวลาผ่านไปไปเจอคนนู้นคนนี้ ไปเจอบล็อกเกอร์หลายๆท่าน หรือว่าเห็นพวกดาราอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ มองหน้าตัวเอง หน้าเราบานวะนะคะ แล้วก็แบบโอเค ก็ตัดสินใจนะคะ ก็จริงๆก็ศึกษาอยู่นานเนาะ ก็ตัดสินใจไปฉีดดูนะคะ ก็ ศึกษาจากเว็บต่างๆนะคะ ทั้งรีวิวของบล็อกเกอร์ของคนทางบ้านนะคะ เว็บดังโด่งพันทิปมีดหมอ .com อะไรทุกอย่างก็ไปหมดเลยนะคะ ก็ ใช้เวลาอยู่หลายเดือนอยู่นะคะ ก่อนที่จะไปฉีดนะคะ ก็สุดท้ายก็ไปลงเอยที่คลินิกหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคลินิกที่แบบ คนในเน็ตเนี่ยรีวิวกันเยอะเนาะ แล้วก็ มันน่าจะดีนะคะ แล้วราคาก็ไม่สูงมากด้วย โอเค ก็ตัดสินใจไปเลย คือแบบ ตอนที่ต้องตัดสินใจไปก็แบบ ไม่กี่วันก็แบบไม่ได้นัดคิวเลย ก็แค่ไปถามคุณหมอว่าแบบโทรไปบอกว่า ไปได้หรือเปล่า ต้องจองคิวไหม เขาบอกไม่ต้องจอง โอเค วันนั้นจัดการไปเลย ฉันต้องฉีดให้ได้นะคะ แล้วก็คือไปถึงคลินิกอย่างเงี้ย แล้วก็ คือเขาก็จะให้ประคบน้ำแข็งอะค่ะ คือพูดถึงประคบน้ำแข็งหลายๆคนก็จะรู้แล้วเนาะว่าเป็นคลินิกอะไรนะคะ แล้วก็ ไปนั่งรอก็มีพวก หลายๆคนมาฉีด มีทั้งรุ่นเดียวเราบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบผู้ใหญ่มากกว่านะคะ ที่มาฉีดเนาะ ก็ไปนั่งดูเขาก็แบบเห็นเขาแบบจิ้มจุบๆๆๆอะไรอย่างเงี้ย พอประคบไปเสร็จ คุณหมอก็แบบ มาจับ ประเมินนะคะว่า จะใช้กี่ซีซีเลย คือของต้องตอนนั้นรู้สึกว่าประมาณสัก 40 กว่าซีซีอะไรสักอย่างจำไม่ได้นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค พอเสร็จแล้วคุณหมอเขาก็ทำความสะอาดเนาะ แล้วก็เช็ดแอลกอฮอล์อะไรเงี้ย โอเค เตรียมตัวที่จะฉีดปุ๊บ เขาถามว่าชาหรือยัง เราก็บอกชาแล้ว แต่จริงๆยังไม่ชามาก ข้างนี้ยังไม่ได้ชาอะไรมาก คือแบบตอนนั้นคิดว่าจิ้มๆไปเหอะอะไรเงี้ย คงไม่ได้เจ็บมากนะคะ โอเค คุณหมอก็เริ่ม เขาก็จับดูฉีดไป คุณหมอก็แบบสะดุด เฮ้ย มันติดกราม คือตอนแรกที่ไม่ได้คิดจะทำเพราะว่าอะไร คือตอนเด็กๆที่แบบจะไปจัดฟันนะคะ เขาก็บอกว่า ไปเอ็กซเรย์หมอบอกว่าร่องอะกรามค่อนข้างเหลี่ยมและมีกรามนะคะ ก็แบบคิดว่ามันคงเป็นที่กรามเรามั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือต้องเป็นคนที่ติดกินข้าวเหนียวส้มตำมากๆเลยนะคะ แล้วคือทางที่บ้านเนี่ย ไม่ค่อยมีใครกิน แล้วต้องก็แบบไปจับหน้าเขาดูว่าแบบเฮ้ย ทำไมกรามเราที่กล้ามเนื้อที่มัดที่เขียวอะค่ะ มันใหญ่กว่าทุกคนในบ้านเป็นครึ่งหนึ่งอะค่ะเราก็เลยตัดสินใจไปทำว่าโอเคปะ เราก็ต้องศึกษาดีๆอะค่ะคืออะไรจะตามมามันก็เป็นการตัดสินใจของตัวเราเองเนาะ โอเคค่ะเขาตอนไปฉีดก็ฉีดไปคุณหมอก็ฉีดประมาณอย่างเงี้ยค่ะ4เข็ม เนาะ ฉีดเสร็จแล้วคุณหมอก็บอกว่าคือที่ประเมินให้ต้องตอนนั้นเนี่ย มันน้อยมันมากเกินไปเพราะว่าจริงๆพอฉีดลงไปจริงๆแล้วมันติดกรามไงค่ะ ก็โอเคมันเหลือทำไงคุณหมอก็เลยว่าถามว่าลิฟต์หน้าไหมอะไรอย่างเงี้ยลิฟต์แก้มหน่อยไหมเพราะว่าแก้มต้องก็แบบย้อยนิดนึงนะคะคือแบบ ยิ้มบางทีมันก็แบบเป็นรูปมาอย่างงี้เนาะ ก็โอเคลิฟต์ไปพอลิฟต์เสร็จก็แบบคุณหมอเอากระจกมาให้ดูสองข้าง เฮ้ยมันตึงขึ้นไหนหน้านี้มันแบบขึ้นแล้วนี่มันยังหย่อนอยู่เฮ้ยรู้สึกกรี๊ดมากนะเวลานั้นเนาะ แล้วก็โอเคฉีด ใช้เวลาประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงอะค่ะก็กลับบ้านคุณหมอก็คือข้อควรปฏิบัติเนี่ย ห้ามนอนราบกับพื้นนะคะ4ชั่วโมงติดต่อกัน นะแล้วก็ คือถามว่ามีการเมื่อยกรามหรือว่าปากเบี้ยวอะไรอย่างที่คนแบบกลัวกันไหมนะคะคือส่วนตัวต้องเนี่ยวันแรกต้องรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราชิลจังเลยเราดูไม่เป็นอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบ มาก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้คิดอะไรเราคิดว่าเฮ้ยมันจะเห็นผลไหมเพราะเราดูไม่มีผลข้างเคียงอะไรในวันนั้นไงค่ะ วันที่2ตื่นมา เฮ้ย มันบวมแต่ไม่รู้ว่ามันบวม คิดว่าหน้าเบี้ยวนะคะเราก็แบบ เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้พอผ่านไป 3-4 วัน 5 วันเอ๊ะบางวันมันก็ บวมข้างนี้บางวันก็บวมข้างนี้เฮ้ยไม่ใช่แล้วมันคงไม่ใช่การเบี้ยวแต่มันก็เป็นการบวมนะคะ มันก็จะเป็นอยู่มาสักอาทิตย์กว่าๆค่ะแล้วมันก็จะยุบไปนะคะ และ พออาทิตย์ที่2เนี่ย อาการเมื่อยกรามมันขึ้นมามันเริ่มขึ้นมานะคะแบบคือเคี้ยวอะไรที่เหนียวๆหน่อยก็จะรู้สึกเหมือนว่าแบบกรามตรงเนี้ย มันแบบกึกๆติดๆอะไรอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็ โอเค ผ่านไป พอวีค3ก็เริ่มเข้าที่อาการต่างๆก็เริ่มหายไปนะคะ คือจะบอกว่าตั้งแต่อาทิตย์แรกถึงอาทิตย์2นี่ต้องพยายามให้หน้าโดนความร้อนน้อยที่สุดเลยนะสระผมก็แบบ ไดร์ผมพยายามให้มันไดร์ได้น้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เหมือนว่าไม่ค่อยกล้าให้โดนความร้อนการม้วนผมอะไรก็พยายามหลีกเลี่ยงน้ำร้อนก็พยายามไม่อาบนะคะ แล้วก็ พอมาวีค4เนี่ยก็คืออาทิตย์เนี่ย หน้าก็รู้สึกเข้าที่มากขึ้นนะคะคือตอนแรกเนี่ยหันข้างตรงกลางตรงเนี้ยค่ะต้องจะรู้สึกว่ามัน เหลี่ยมกว่านี้อะค่ะแล้วมันก็ลดลงไปเนาะ ก็ยังไงก็คุณหมอบอกว่าให้นัดไปดูอีกทีนะคะก็คือเดือนนึงก็คือเดี๋ยวก็ต้องไปดูแล้วก็บางทีก็อาจจะมีการย้ำบ้างอะไรบ้างนะคะก็จะเป็นยังไงเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังต่อละกันเนาะวันนี้ต้องขอจบแค่นี้ก่อนนะคะในการเล่าเรื่องประสบการณ์การ ฉีดโบท็อกซ์หน้าเรียวส่วนตัวของต้องเองเนาะค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ